สวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่ถึงนะครับยังบ่ฮอดเด้อไส้สมบูรณ์นะแต่มันฮอดแล้วล่ะเมืองเจ้าอนุวงศ์ยังบ่ฮอด เจ้าสังเกตเห็นอย่างว่าข้างหลังเจ้า
เจ้าเกี่ยวเข้า
ใหญ่แมงมุมสไปเดอร์แมนบ่อันนั้นน่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดให้
นี่คือเป็นวิธีการที่เขา ทำนานะครับเอ็ดนาเกี่ยวเข้าเขาเกี่ยวเข้านะครับเทิงภูเขาเลย เวลาเขาเกี่ยวปั๊บน้องปาด เขายักขนลงเขาสิโบแบะลงมาได้เขาสิโบกิ้งลงมานี่ เขาจะไซนี่เลยนี่เขาจะเอาเข้าไหลมาตามสายเลยจืดจืดลงมาเลย เจ้าแมนเจ้าว่าแมนบ่ไอ้ว่าแมนได้
จังวะเอาเป็นมัดเลยติ
บ่แล้วเขาก็จะมัดโฮมโฮมกัน
อ๋อ
น่าจะประมาณนั้นนะ
มันจะเป็นใส่ผ้าใส่อย่างเนาะ
โฮมโฮมกันแล้วก็ ไหลลงมาเลยสไลด์ไหลลงมา
เอาหลายๆแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็ถ้าเก็บอยู่รูปนี่
แมนบ่ฮือ
เพราะว่าน่าจะเป็นแบบนั้นดอก
บ่
คันว่าเอาเป็นมัดก็น่าจะบ่แม่น
มันจะได้อยู่บ่
<laughs> มันบ่คือมันนะ น่าจะบ่แม่น
เอาก็เบิ่งกันซื้อแหละเฮากะแวะ พัก
สันนิษฐาน
<laughs> แวะพักแล้วก็สันนิษฐานไปซื้อแหละว่าเขาจีเอสจังไดเนาะแต่ถ้าเบิ่งแล้วนี่
สันนิษฐานลงหน้ากันเจ้า
มันเป็นไปได้อยู่บ่มันเป็นฟางธรรมดาได้ไอ้ว่าน่ะ น่าจะเป็นการ ไหล นกไหลหยังซื้อหรือมั้ง
เนาะว่า
โมเมนต์ดอกเนาะ เขาไหลนกก็ซื้อแหละโอ้สรุปแล้ว
เจ้าไรนก
เขาก็กิ้งลงมาแต่เขาคือเก่าละ <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวเราพักเสร็จแล้วครับแล้วก็ออกเดินทางต่อเราต้องข้ามภูเขาลูกนั้นนะครับ ปูนครับลูกที่มีอันโรงงานยุ่งทึ่งทั้งหลังพุ่นละ เดินทางอ้อมลงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไปอีกประมาณ20กว่ากิโล
ใกล้ไก่
25 กิโล
ไม่ต้องข้ามภูเขามาตั้ง
ตอนนี้เหลืออีกประมาณ30 กิโล
10 ไปกิโลแล้วบ่10ไปหน่วยแล้วบ่
คือ เป็นทางเทิงภูเขาฮะไอ้ถึงที่บอกว่าออกมาแต่เสา ถึงระยะทางแค่80โลแต่เฮาขี่อยู่3ชั่วโมงสิ โอ้ยแล่นซ้ายแล่นขวาแล่นซ้ายแล่นขวาอยู่ อ่ะสู้ๆเด้อเว็บสู้ๆเอาเว็บสู้ๆเสาๆจังสีสิพลาดบ่ได้เลยกับเซิงกาแฟกาแฟอาราบิกาน้ำตาล 0% ครีมเทียมจากน้ำมันรำข้าวรสชาติกลมกล่อมนะครับ
เอาหันนี้ก็เพราะว่าแล้วว่าแล้วย้อนระยะแต่งเครื่องที่ตัดดอนลงนาปารามุพันสัน
ตะดันตะดันเฮามาฮอดทางแบงแล้วลองแจ้งไปทั้งพี50กิโลโอ้เซ ลองแจ้ง50ไส้สบู่27 50กับ50ทางตีลังกาเด้อ
50 50
โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เอาบรรยากาศดีนะเบิ่งกันโลดพุทธะ ไส้สมบูรณ์ปะไปต่อ
สูงเนาะ
ทางเทิงนี้มีโรงงาน อย่างไรเจ้าฮู้บ่ อ้ายก็บ่ฮู้กัน บริษัท ภูเบี้ย
อ๋อ
ไมมิ่ง บริษัทภูเบี้ย
เบี้ย ไม่เกี่ยวกับผักหรอกเกี่ยวกับ
ฮะ
ต้นไม้หรอก
บ่นะ ภูเบียภูเบียภูเบียนเป็นผู้ แต่เบิ่งเราบ่เกี่ยวกับผักแน่นอน เฮาก็บ่ฮู้คือกันนะ เออน่ะ
เออใหญ่
มีไฟฟ้าพร้อม มีไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่เทิงๆแล้วก็มีกำแพงอ้อมล้อมรอบ
โอ้
ผู้อะไรผู้อีหยัง
ว้า
นี่อันนี้ไฟฟ้านี่เทิงๆเนี่ย
ก็คักเนาะ
จักมันคืออีหยัง
โอ้ทั้งลงมีเมืองพร้อมอ่ะ
เขาจะลงไปหั่นล่ะ
เบิ่งแท้
เมืองอันนั้นเป็นตาอยู่ได้เมืองนั้นเมืองข้างใต้น่ะงาม
งาม คุณอ่ะ
เมืองข้างใต้เขาจะผ่านเมืองนั่นแหละ
งามแท้
ไปจอด ข้างหน้าน่าจะมีอย่างนะ ข้างหน้ามีอย่างพวกเรา
เจ้าจะระเบิด
โอ้เขาเจ้าสิระเบิด
เอาบ่
อ๋อเขาระเบิดดิน
แล้วเขาต้องอยู่มังนี้
อ๋อระเบิดทั้งเทิงทั้งเทิงเป็นอย่าง
เป็นบ่อของผู้เบีย
บ่
บ่ผู้เบีย
อคำอ๋อโอเค
บ่คำ
ทั้งเทิงเป็นบ่อคำ
มีคำ
ก็สิระเบิดเนาะ
เดี๋ยวนี้เข้าไปแล้ว
โอ้ยไปบ่ได้ละ
เฮ้ย
ก็จอดอันนี้ก็จอดอันนี้ก็จอด เอาจอดกันก่อนนะ
ว่าเดี๋ยว
เขาสิระเบิดเขาย่านสะเก็ดหินมันลอยข้ามมาทั้งเทิงนี้เป็น
ทำนำ
บ่อคำภูเบี้ย
อ๋อบอกคำ
บ่อคำภูเบี้ย บ่อคำบริษัทภูเบี้ย บริษัทภูเบี้ย
อืม
ภูเบี้ยอีหลีเสืออยู่ โอ้ยังอยู่อีกไกลอยู่
อ๋ออันนี้บอกคำ
บ่อคำ
โอ้ยแดดอ่ะ
บริษัทภูเบี้ย
เขานั่งเขา
เอาข้างนอก
นั่งมัน
ไปไหม
เอ้ามันสิบอกระเบิดถึงเขาอ่ะ
ว้าย
เอ้า มันฮ้อน <laughs> มัน
ป่านั้นมันฮอดฮะมันฮอดท่านนั่นก็ฮอดผีคือกันละ
เอาบอกเขานั่งวันนี้เด้ มันฮ้อนอ่ะ
นั่งโลด
มันฮ้อน นั่นแหละ
บ๊ายบายฉันนั่งหวังเย็นเด้อ
ใครก่อนใช้ใครก่อนนครหลวงอยู่หน่อยนึง
โอ้
โอ้ยยังพูด
เสียงฟ้าฮ้อง โอเค <laughs> ไปวันนี้
แดดเกือบเนาะ
เรียบร้อย
เอามาเลย
เสียงฟ้าฮ้อง
เอาไปยัง
หึม
เออ
อีกฝากหนึ่งอ่ะ
ไปไปกันเลย
บัว สะพานคุณอ่ะเด็กน้อยเล่นน้ำซ้ายมือ เด็กน้อยเล่นน้ำซ้ายมือเห็นไหมวะคุณอ่ะ
งามเนาะ
โอ้โดดโคตรหิน
<laughs> โอ้ฟิวดีจัง ฟิวงาม ไหลแบบผ่านแบบหัว
ไป เอาบัวแวะดอกมันจะค้ำเอา มันจะค้ำอ่ะ ถ้าค้ำกันนี่เฮือนพัก
หอม
เฮือนพักก็มี อันนี้ซ้ายมือกับเฮือนพัก
มาแบบ สายแบบ
งามถนนก็งาม ถนนนี้ปูนซีเมนต์เลยอ่ะ โอเค อันนี้เป็นบ้านที่มีเมืองทองฮะ ที่มีเมืองทองอยู่ ขึ้นเขาขึ้นเขา แซงลงเขาอ่ะ
ว้าวงามๆขนาด
เราจะขึ้นพุ้นล่ะ
สูงเลยเนาะ
อ๋อข้ามภูเขาก็ต้องข้ามเขาลูกนี้อ่ะ
ป้าเออ
น้ำหยาโอเคเดี๋ยวเขาจะข้ามเขาต่อโอ้โอ้โอ้ ยอดเลย รถเขาก็แห้งกว่ารถเจ้าอ่ะ <laughs> เรากำลังจะข้ามภูเขาที่สูงมากๆเลยอ่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นภูเขามีชื่อว่าเขาผู้เฒ่า เขาผู้เฒ่า เขาจะข้ามเขาลูกนี้ แล้วเราจึงได้ลงไปฮอดเมืองอนุวงศ์ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของเมืองอนุวงศ์แล้ว ภูเขาเราข้ามขึ้นเขาอีกคุณอ่ะ สุดยอดเลย การมาเมืองอนุวงศ์นะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้บรรยากาศโคตรดีเลยเย็นสบาย นี่ อ๋ออ้อมเขาลูกนี้แล้วก็อ้อมแล้วก็แล่นซัดขึ้นเทิงเลยแล่นขึ้นเทิงเลย โอ้ นี่ฮะ เลี้ยวซ้าย โอ้
สูงแท้
สูงนะ
โคตรสูงเลย
แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาขึ้นมา ตามเสาไฟฟ้าแรงสูง โอ้ย
เขา
กำลังเครื่องยนต์ <laughs> ภูเท่านี่แหละเราจะต้องข้ามภูนี้เขาจะแล่นขึ้นอีกเลยนี่
เขา
แล่นขึ้นอีกก็ข้ามภูเลยเหรอน้องปัด
เขา
สุดยอดเลยอ่ะ
เขาสูงเนาะ
นี่แล้วเราก็ฮอดยอดเขาแล้วนี่เราอยู่ยอดเขาแล้วแล้วเราจะอ้อมไปทางภูเลี้ยวซ้ายอ้อมภูเขา ยอดเขาไอ้นี่ เดี๋ยวเราจะข้ามภูเขาลูกนี้ใกล้ๆนี่แหละแต่จะเป็นการอ้อมเด้อ อ้อมแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ้อมออกไปนะผู้ ไปอีกฟากนึงของภูเขา สัมผัสได้ถึงความเย็นแล้วครับตอนนี้ เย็นปะพ่อปานอยู่ห้องแอร์เลยวะเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้วเขาก็มาฮอดแล้วครับเมืองเจ้าอนุวงศ์นะฮะ เทศบาลแขวงไซสมบูรณ์ ด้านหน้านี้พอดีมีจุดตรวจอยู่ขวามือนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปด้านในนะครับ เบิ่งเมืองภายในเมืองพุ่นละ ผู้นี้สุดยอดงดงามมากๆเลยนะฮะไป เดี๋ยวพาน้องปาดเข้าไปข้างในก่อน เข้าไปในเมืองกันก่อนดีกว่าไป อุ่นเขายายเยือก หวังเพียงผู้เดินทางผ่าน บ้านผู้หัวสาง
อ๋อบ้านผู้หัวช้า
ผู้หัวสางผู้หัวโล้นอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยหัว
ผู้หัวโล้นก็อยู่ฝ่ามือนี่โอ้ฝนคือตั้งเขามาเนาะ ผู้หัวโล้นอยู่ฝ่ามือนี่แหละ
หัว หัวช้า
เมืองเจ้าอนุวงศ์พอแล้วแขวงไซสมบูรณ์
งาม
เป็นเมืองงามเมืองอนุวงศ์นี่เป็นเมืองงามมาก
ตักตักบอก
เบิ่งแต่แสงแดดก็ยังงามละ <laughs> สุดยอดแล้วก็มีสายน้ำ
ตื่นเช้ามามันงาม ผมรู้หลังแม่แม่
<laughs> มีสายน้ำนี่ฮะ
แบบใหญ่แม่งามงาม
งามเนาะ
จะเป็นเราเป็นอะไร
น้ำนี่ไหลตลอดด้วยนี่
เรียกว่า
อันนี้คือ ฮูบอเฮาอยู่ใสเบิ้งสัญลักษณ์นี้เบิ้งสัญลักษณ์นี้ เฮาอยู่ที่เมืองเจ้าอนุวงศ์ครับฮอดแล้วครับแขวงไซสมบูรณ์นะครับสบายดียามมื้อแลงนะครับมื้อนี้ก็ประมาณ4โมงแลง4โมงแลงจะเข้า5โมงแลงแล้วล่ะนะอากาศอยู่นี้สิ่งแรกที่เฮาสัมผัสได้คือหยังน้องปาด
อากาศหนาวเย็น
หนาวหนาวมาหนาวบ่ถึงก็มากดอกแต่ก็กำลังดีทางอื่นอาจจะฮ้อนแต่อยู่ที่ เมืองเจ้าอนุวงศ์นี้ตอนนี้ไอ้ว่าประมาณสัก25องศาแอร์กำลังดีเลย <laughs> แอร์กำลังดีเลยแต่เฮาเสาห้องกันอยู่มื้อนี้ก็นอนกันอยู่น้องปาดก็ไปนอนห้องแอร์เฮานอนห้องธรรมดานะ อันนี้คือศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองก็คือมาฮอดข้ามสะพานมา ข้ามน้ำมาเฮาก็จะเจอนี่เลยศาลหลักเมืองเจ้าอนุวงศ์แต่เมื่อนี้ก่อนพระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าไปเดี๋ยวพาน้องปรารถนากับ FC ทุกๆท่านเลยนะครับไปเบิ่งผู้หัวโล้นกันนะครับว่าตอนนี้ยังเขียวคือเก่าบ่ถามมาอีกจักหน่อยหนึ่งยามันแห้งนะเฮาก็เลยต้องฟ้าวมาในช่วงที่ หญ้ายังเขียวอยู่สิเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองเจ้าอนุวงศ์อยู่นะครับเป็นเมืองที่งามมากๆเลยนะงามอีหลีภูเขาล้อมรอบสุดยอดเลยนะฮะไปเดินทางดีกว่า เมืองเจ้าอนุวงศ์นะครับเป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งมีขุนเขาล้อมรอบนะครับงดงามมากๆเลยขุนเขาบ่พ่อมีสายน้ำไหลผ่านแล้วก็เป็นเมืองของประวัติศาสตร์อีกเยอะแยะมากมายเลย การเดินทางมากะบ่ยากเลยนะครับ สำหรับเพื่อนพักนะสถานที่พักสถานที่ท่องเที่ยวกินอยู่นะครับถือปากไทยบ้านเฮาแน่นอนอู้ขวามือนี่กับป่าครับ ถือปากเฮาแน่นอนเลยเพราะว่าอาหารกับบ่ได้แตกต่างอย่างกันหลายเลยนะครับพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับมีฮอดอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหารลาวอาหารอินเดียครบเบิร์ดนะครับมาโลดครับมากินได้เลย ที่สำคัญก็คือนะฮะภูเขาด้านหน้าผมนี้แบบโอ้โหโคตรสุดยอดเลยนะครับ คือ ยังก็ วิวอ่ะวิวในฝันเลยนะฮะอยู่ตามโปสการ์ดนะฮะอยู่ตามโปสการ์ด กะ นี่เลยตอนนี้เฮามาเบิ่งในโปสการ์ดมาเบิ่งภาพจริงๆเลยก็คืออยู่ในเมืองนี้แหละ
โอ๊ต แขวงไส้สมบูรณ์
นี่แหละ ไฮไลท์ของเฮา
มาเลย
ไฮไลท์ของเฮา
ทางเข่าเนาะ
ภูเขาย่างไหลมาเบิ่งทางเข้ากันโอ้เดี๋ยว เกหนึ่ง
ประมาณนี้เนาะ
พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วทั้งเทิงมี คนเนี่ยสองคนยืนอยู่
โอ้ ก็บอกอะไรแบบอากาศดี เย็นเลย
เย็นจนสั้นเหรอว่ายังไง
ข้างหน้าก็คือแบบบริษัทเสื้อกันยาว
สั้นเลยอ่ะสั้นเลยอ่ะ
ข้างหน้าก็คือใส่เสื้อกันยาว
สงสัย
หนาว
สิหายังอุ่นๆกินสินดาดอยู่บ่
<laughs>
เอาเข้ามาก็มี
นี่ก็กิน เอาบ่
ด้านเดี๋ยวคนตั้งด่าน
อ๋อมีด่านอ๋อ
ก็มองนี่แหละมองนี่แหละมีมองเดียวเนี่ยที่ทางขึ้น โอเค น่าจะขี่ขึ้นไปแล้วเนาะ
น่าจะ
โอ้มีร้านค้าน้ำอ๋อมีผู้สาวขายน้ำเอาโบกพร้อม
บอกเก็บปีบ่
ทะเล
คนหนึ่ง10,000
ผู้หนึ่ง10,000บ่โอ้เดี๋ยวรถถอยหลังรถถอยหลังรถถอยหลัง
อ๋อคุณหนึ่งสิบพันอ๋อรถไหล รถไหลหลัง คุณหนึ่งสิบพันเนาะ
ผู้หนึ่ง 10,000ผู้สองเด้ผู้สอง
ไปจ่ายก่อน
สองคน20,000
ขายอย่างนี่เอาแนะนำดูขายอย่างแน่ขายเครื่องอย่างแน่เฮ้ขายเครื่องอย่างแน่
ขายขนม
ขายขนมมีขนมอย่างแน่ ฮะ ขายกันสองคนนี่บ่ ยอชง ยอชงเนาะ น่าจะเป็นสาวน่ารักน่ารัก อันนี้มีบ่
3,000
โอเคได้แล้วเนาะ
จบ
สาวพันเฮากะ
โอ
จ่ายค้าผ่านทางกับ
้ น้อง
สาวเจ้าถิ่นไปแล้วซื้อนางหยังอ่ะ
นางลินดา
นางลินดาอันนั้นเด้
ลินดา
แหวนเพชร
แหวนเพชร แหวนเพชรก็ลินดาโอ้ซื้อม้วนซื้อแหวนเพชรนี้ยังม้วนเลย นะเป็นน้องน่ารักน่ารัก
น้องแหวนเพชรน้องลินดาใจค่ะ
มินิมาร์ท
ทางแล้วเรียบร้อยทุกคน
มินิมาร์ทกลางภูหัวโล้น
โอ้งามเนาะ <laughs> เป็นตาแพงนะวะ
เซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นนอนนี่บ่
จะมุกจะมี
บ่นอน
อ๋อ
ปิดไว้เนาะ
เนาะ
น่ารักน่ารักปะ
มีไฟ
เอาละ
ครับ
น้องปาดเข้ากำลังจะขึ้นแล้วเลย ความจริงมันยังบ่ค้ำในพระอาทิตย์ยังบ่รับได้แต่ว่าเมฆมาบัง เมฆมาบัง กรุณาใส่เกียร์ตั้มเด้อเอาเบิ้ง ที่จะ โอ้
อ๋อ
เกียร์หนึ่งนี่นี่โอ้ โอ้ โอ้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 
อ๋อ
โอ้บุญนะ
เออเห็นวิว
โอ้สุดยอด ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเขาอีทางใหม่
เนี่ย ไม่ทราบ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาอันนี้เขาเนี่ยเขาลาดปูนอยู่ข้างหน้าน่ะ
ดีแล้วที่เขายังรักกูทำร้านแล้วเป็นเกีย
โอ้ มันบลาดกับสไลด์เลยแหละ
เกือบสไลด์ลงมา อ้าวสู้
ไปถึง 2 3อึ๊บโอ้ยเอาเฮ้ยมาไว้เว็บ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 กูเว็บเว็บกูเว็บสู้สู้
ไปเสียยาน ได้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 เว็บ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 สู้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  ลงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอต้องลงหมอต้องลงหมอต้องลงเออหมอต้องลงหมอต้องลง โอ้ย
ไม่แค่
โอ้ยนี่เว็บ 125 เอ้ยลงกันยัง
เอาลงแล้ว เข้ายา
ยานอย่างอันนี้เข้าส่งขึ้นเลยเนี่ยอึ๊บ
โอ้ยถ้ามันถูกอีกนะ ให้เขาอยากขึ้น
บอ
เอาบอก
ขึ้นได้โยเข้าส่งกำลังบ่ฮอด เอา
เกิดถ้าเข้าคนเดียวต้อง
ส่งกำลังส่งกำลังนี่อย่างมันปีนเขาซ้ำนี้บ่ได้บ่ โอ้ยเว็บ125ได้นี่ได้อยู่ ค่อยๆส่งกำลังไป และแล้วเราก็มาถึงที่สวยงาม ที่นี้คืองามแท้ปาติโต
สวยค่ะ
สวยสวยสวย สวยหลายเลยพุ่นอ่ะ โอ้โหเอาลงเอาไปเบิ้งอ๋อ
ว้าว
นี่ละฮอดแล้ว
มาถึงแล้วทุกคน ภูหัวโล้น
ผู้หัวโล้น เป็นอย่างคือผู้หัวโล้น ยาวอย่างสุดเลย
สิได้มาอยู่บ่มันนี่ก็มีโอกาสได้มาด้วย
ฮอดแล้วครับนี่คือภูหัวโล้นนะครับภูแต่ละภูนี่หัวโล้นนี่คือเขาเอิ้นว่าอย่างเกาะ เป็นไฮไลท์ของเมืองนี้เมืองแห่งนี้ก็คือเมืองเจ้าอนุวงศ์แขวงไสสมบูรณ์ผู้ใดที่เดินทางมานะครับเพื่อที่จะมาชมภูหัวโล้นครับเข้ามาเลยครับง่ายๆเลยเสียคนละ 10,000 10,000 กับคนละ15 บาทนั่นแหละครับคนละ15 บาทก็เอารถขึ้นมาเลยมาจอดมองที่เขาจอดกันอยู่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะย่างเบิ้งภูหัวโล้นได้เลยนะครับรอบเลยครับรอบ180 องศา ภูเขาล้อมรอบหมดเลยนะครับงดงามมากๆเลยบอกว่าจะเป็นภูทางฝั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่บ่แม่นภูหัวโล้นกะงดงาม เมืองแห่งนี้ประกอบไปด้วยความหนาวนะครับแล้วก็ป่าไม้นะฮะและก็เส้นทางที่ถือได้ว่า มาแล้วต้องติดใจแน่นอนกับเส้นทางนะครับทั้งมาทั้งมือ <laughs> คิดหนักทั้งสองเลยนะฮะการที่จะได้มา เจอเมืองงามๆมันก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคแน่สิมาง่ายหลายโพดมันก็ง่ายเกินไปนะฮะเอาละครับมื้อนี้ผมกับน้องพัฒนานะครับกับพา FC ทุกคนนะครับมาที่ภูหัวโล้นกันนะครับเป็นอย่างผู้คือหัวโล้นเฮากับผู้คือกันเฮามาเห็นปั๊บกับหัวโล้นเลยนะฮะแต่ว่าภูหัวโล้นนี่จะมีบ่อกี่มองมีเฉพาะภายในเมืองของเจ้าอนุวงศ์เท่านั้นนะครับความงดงามก็ถือได้ว่าสุดยอดเลยนะครับและก็บรรยากาศนี้ บ่ต้องพูดถึงเลยสิได้แน่แต่ เมฆมาบังแสงอาทิตย์ ที่กำลังตกเอ็ดก็เลยเอ็ดให้ความงดงามเฮไปจักหน่อยแต่บ่เป็นหยังครับถ้าเบิ่งมื้ออื่นเสาร์เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่า แสงแรกของบ่แม่นแสงแรกก็ได้เอาสายๆเนี่ยก็ได้ว่าพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามาที่ ภูหัวโล้นนี้สีงดงามซ้ำใดนะฮะแต่มื้อนี้เบิ่งบรรยากาศก่อนครับสุดยอดเลยนะครับนี่แหละถึงแล้วน้องปราดถึงแล้วนี่แหละภูหัวโล้น เมืองเจ้าอนุวงศ์แขวงไสสมบูรณ์อ่ะโอเคไปเบิ่งบรรยากาศกัน มื้อนี้ก็สิพาเก็บบรรยากาศช่วงแรงซื้อๆครับ แล้วก็ไปเบิ่งภายในเมืองเจ้าอนุวงศ์นะครับกะ แสงกะเฮียไปแล้วนะ มื้ออื่นดีกว่าเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแสงน่าจะงาม หญ้าเขียวๆที่กระทบกับแสงอาทิตย์จะเป็นจังไดนะฮะเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งจุดนี้ก็ต้องปีนเนินจักหน่อย ปีนเนินขึ้นไป พุ่นน่ะ
สูงเกิน
สุดยอดเลย ยอด รถก็ทยอยกันเข้ามาเขาคิดว่าจะเห็นพระอาทิตย์เด้ นักท่องเที่ยวก็ลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อที่จะมาเบิ่ง แสงอาทิตย์ยามมื้อแลงกระทบกับนี่แหละหญ้าเขียวๆที่ภูหัวโล้นกัน แต่บ่เห็นครับถือปฏิเสธไปด้วยเมฆ เมฆเข้ามาปฏิเสธ สุดยอดเลยครับ โอ้ย หอบเพื่อกันได้ขี่ขึ้นมาย่างขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย นะฮะโอเค เอาละครับนี่ฮะภูหัวโล้นครับ ด้านหน้านี่คือเมืองเจ้าอนุวงศ์นะครับ อันนี้เป็นเสาสัญญาณอย่างสักอย่างเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลยครับ ต้องมาเห็นด้วยตาครับ เห็นด้วยตาเฮ้านี่แบบโอ้โหเล่นวายเลยอะ ซุปเปอร์วายเลย งดงามมากๆเลยนะครับ ถ้าจะไป เชียงขวางกับไปทั้งพี่ครับ ลัดเลาะขึ้นไป เอามื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลง ที่เมืองเจ้าอนุวงศ์บริเวณภูหัวโล้นนะครับ
กนขับรถถีบยกกาลกับจดอันรถที่อะขบวนเด็กคนทำย่องอรจิเมอขบวนเด็กคนทำดะต่างประเทศหรือดะประเทศเออันรถโม
กินข้าวดีกว่าครับมาเฮามาที่ร้าน BK นะฮะ
กับ ไทย เชิญต้านดะบึงท่วมต้านดะ
BK ซินดาดนะครับซินดาดอยู่นี้ก็คือหมูกระทะนั่นเอง
เสือ อันรถ
ไปเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาอากาศมันหนาวฮะก็เลยบอกน้องปาดว่าขอกิน หมูกระทะเอานะหมูกระทะเอา
ขับรถ
ตกโลละ 200,000 กีบนะฮะโลละ 200,000 กีบก็จะมีทั้งน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม2แบบแล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็ผัก เป็นชุดหนึ่งเลยหนังอยู่ในร้าน BK นี่นะฮะเข้ามาเป็นลูกค้ารายแรกเลย ลูกค้ารายแรกเลยลูกค้ารายแรกเลยเอามันก็เหมาะสมแล้วล่ะกับการมากินซีนดาดอยู่ในเมืองหนาว
อากาศแบบนี้
อยู่นี่พ่อปานเมืองหนาวเลยกับเมืองหนาวเลยล่ะเป็นเมืองหนาวเลยอ่ะมาฮอดนี้เขายืนอยู่นี่ประมาณ25องศา
แม่นน่ะ
ถ้าขี่รถกับประมาณ20องศา สั้นจนสั้นเลยอะนะ เอาเดี๋ยวทาเต่าซีนดาดมาเฮาก็กินเสร็จเฮาก็ค่อยแยกย้ายกันไป
ไปสลีดสิแบบนี้
พักผ่อนกัน
นอนเนาะ
เอาโอเค เอา มื้อนี้ ขี่รถกันมาโหสั้นโหคอนขอจัดหนักหน่อยจักหน่อย สำหรับ
จัดเอเอเลย
อันนี้เลยนี่เลยนี่เลย
หมูกระทะ
อยู่ร้าน BK ร้าน BK ก็อยู่ติดกับน้ำเลยเพื่อนๆมาก็ลองมาหนังเบิ่งได้บรรยากาศดีมากเลยฮะบรรยากาศดีดี เพราะว่าติดน้ำเลยน้ำอยู่มองนี้แล้วก็ได้ยินเสียงหอกระจายข้าว
แม่น
เฮากำลังพยายามแปลภาษาอยู่ แต่เมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอ๋อเป็นภาษา เนี่ยก็คือ
กะมุ
ขมุเนาะ
กะมุกะมุ
เป็นภาษาขมุก็มีหลายชนเผ่าที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้นะครับ ก็ประทับใจเนาะเรื่องของอากาศและก็เรื่องของ ภูมิประเทศ
งาม
งามวิวงามเลยนะครับมีภูหัวโล้นแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบเมืองอนุวงศ์แห่งนี้
อากาศดี
สุดยอดเลยนะฮะอากาศหนาวๆยังสีนะครับต้องนี้เลย ซีนดาดซีนดาดหรือว่าหมูกระทะนั่นเองเอาเพลงมาแล้วบัดนี้
เพลงม่วนนะ แม่นม่วนเด้อเพลงลาว
เพลงกับม้วนนะฮะเบื้องแจวดูดิแจว
เกี่ยวแบบลาวๆนี่
อันนี้หมูเป็นเบียร์ได้อันนี้ยังเกาะ
ไม่เหรอนะน้ำมะตูม
อันนี้ น้ำมะตูม
นี่ของเฮาโออิชิของเฮา <laughs> แม่นของเฮาโออิชิ
โอ้ บ่โอ้พุนบ่โออิชิเขาคือเย็นให้เจ้าซะ
จังวะ
จ้างว่ะลองชิมเบิ้งน้ำหนาวจังซีมันต้อง มันต้องได้อุ่นอบอุ่นร่างกาย เพราะว่าเฮาก็ขี่รถมากันก็ตีนากาสตลบนม3 บาทกันมาเฟอร์ซิมอโอ้โคตรเหมยเลย
เนาะ
<laughs>
ขับมาเมื่อยมาเมื่อยได้มาเห็นวิว
ตอนมานี่ เหมยนะ
หายเมื่อยเลยนะ
แล้วตอนเมื่อก็เหมยคือกัน
แม่
ตอนเมื่อยก็โอ้ย คิดน้อยคิดใหญ่อยู่เฮาจะไปใส่ต่อดี เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเดี๋ยวจะไหนกินกันก่อนดีกว่าปะ
เดี๋ยวรอติดตาม
ซินดาดหมูกระทะร้าน BK เด้อมาได้กับมาอุดหนุนได้เลยนะครับอยู่ติดน้ำเลยมาฮอดก็เห็นรถร้านเปิดไฟ แจ้งจางป้างเลยนะฮะ
จางปางเลยนะ
เอามาเป็นลูกค้ารายแรกเปิดประเดิมให้เลย มีจอโทรทัศน์บักใหญ่หนึ่งครับ
ของคาราโอเกะซะบ่
เอาของคาราโอเกะก็ได้
<laughs>
ซินดาดซินดาด
จะ
เอาเดี๋ยวให้น้องปาดกินครับ
มาเอาสิมึงหน่อย
ชิมเบิงชิมเบิง
เกี่ยว
แจ่วนี้แบบ ไม่ได้กินดนนะแจ่วนี้นะ
เนาะ
เฮาจะมากินแจ่วของสูตรลาวซื้อ แจ่วสูตรลาวนี้แบบผมว่าแซ่บนะแซ่บ เฮาว่าแซ่บเฮาติดใจแจ่วสูตรนี้
แม่ มัน แซ่บนะ
แต่เฮาได้ยินเสียง เพลงคาราโอเกะที่เฮาขนลุกเลยเนาะ
ไม่
ขนลุกเลย
กูเอ้ยขนลุกเด้
ขนลุกซ่าเลย เอาร้าน BK ฮะร้องคาราโอเกะกินหมูกระทะร้องคาราโอเกะกินหมูกระทะ ปุ่นทางปุ่นก็ร้องคาราโอเกะอยู่
ลูกค้าคนที่สอง
ลูกค้าคนที่สอง เล่ามาเปิดประเดิมเลย
จ้ะ เนาะ เขาต้องไป
เราร้องมาปั๊บ
เขาต้องสู้แล้วล่ะ
เราต้องให้น้องปาดโซ่เสียงร้อง
อย่าอย่า
สักหน่อย กิน เอาจะร้องเพลงกันเดี๋ยวค่อยโซ่พลังเสียงร้อง เอาละฮะลองมาชิมเบิ่งครับ BK นะครับอยู่ที่ เมืองเจ้าอนุวงศ์นะครับแขวงไซสมบูรณ์มื้อนี้อากาศดีมากเลยโอ้โหเย็นสบายเลยดึกๆนี่เขาว่าตกฮอด18 องศา 18-15 องศาถือว่าเย็นนะถือว่าเย็นในฤดูช่วงนี้นะอากาศโอ้ยตกใจเบิด
โอ้ยขนลุกอีกแล้ว
คนลุก คือตกใจ <laughs> ตกใจเสียง แล้วก็เสียงดีอยู่แล้วแต่เอ็นให้เขาตกใจ
แล้ว
อ๋อ
อ่ะ
คือจะบุตรีลิขสิทธิ์เดี๋ยวเนาะ
ปกติดอก
<laughs> นักร้องต้องให้เราไปรายการนี้
ตลก
นักร้องนี่ก็
นักร้องอ่ะไม่เสียงเพี้ยนเสียงพ่ออะไร
<laughs> เจ้าเมา
อ๋อ
มีตามหาโอ้ยเอา
บ่เป็นอย่างหรอกห้องหมดห้องงานเป็นธรรมดาแม่
ห้องมงห้องงานก็ โอ้ไปตกใจ
อย่าเราดอก เขาก็ฟังไป
โอเค พอแล้วน้องป้าพอแล้วไอ้ สำนีละเด้อ
โอเคไปกลับกลับกลับ
เอาสำนีละ โอ้ย เสียงเล่าแบบในฝันนี่เลย
น้ำดีบ่มีโอกาสได้ยินนะ
ยานเสียงเราไปเข้าฝัน <laughs> นอนบ่หลับ
บ่หยอก
วอหยอกชื่อละวอหยอกของมนนะเอาร้าน BK ฮะ
ม่วนอีหลีนะ
BK เด้ออยู่ติดน้ำนะฮะตามมาคาราโอเกะซินดาดคาราโอเกะนะครับหมูกระทะคาราโอเกะที่แขวงไซสมบูรณ์เมืองเจ้าอนุวงศ์ตบมือเราเนี่ย
ตามมาตามมา
เย้